สวัสดีครับ พบกับผม MrEm วันนี้ผมจะมาพูดเรื่องที่เกี่ยวกับพระที่มีฤทธิ์มากนะครับ คือเรื่องนี้ผมเคยทำไว้แล้วนะครับในคลิปก่อนๆ ถ้าใครอยากฟังเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ถ้าพูดถึงเรื่องการแสดงฤทธิ์แสดงปาฏิหาริย์ต่างๆ หลายๆคนก็คงทราบกันดีอยู่แล้วว่าไม่มีใครสามารถเทียบพระพุทธเจ้าได้เลย แต่ถ้าไม่ได้นับพระพุทธเจ้า เอาแค่สาวกของพระพุทธเจ้า ก็ต้องยกให้พระโมคคัลลานะที่เป็นเอตทัคคะผู้ที่มีฤทธิ์เป็นเลิศกว่าใคร นอกจากพระพุทธเจ้าแล้ว ในศาสนาของพระโคดม จะหาใครที่มีฤทธิ์เสมอเหมือนกับพระโมคคัลลานะนั้นไม่มีอีกแล้ว แล้วก็มีผู้ชมหลายๆท่านเคยมาถามผมว่าพระโมคคัลลานะกับพระองค์นั้นพระองค์นี้ใครมีฤทธิ์เยอะกว่ากัน ผมก็ขอตอบเหมือนเดิมเลยนะครับว่าถ้าเป็นเรื่องฤทธิ์พระโมคคัลลานะเยอะกว่าแน่นอนครับ เพราะพระพุทธเจ้าได้แต่งตั้งให้พระโมคคัลลานะเป็นถึงอัครสาวกเบื้องซ้ายของพระพุทธเจ้าผู้มีฤทธิ์มากแล้ว จะหาใครเสมอเหมือนนั้นไม่ได้อีกแล้ว พระโมคคัลลานะก็ได้แสดงอิทธิฤทธิ์ไว้หลายเหตุการณ์นะครับ ไม่ว่าจะไปปราบนันโทปนันทะพญานาคราชที่ดุร้าย หรือไปเขย่าเวชยันต์ปราสาทของพระอินทร์ด้วยหัวแม่เท้าก็ทำมาแล้ว เหตุการณ์เหล่านี้สามารถรับชมได้ในคลิปเก่าๆในช่องผมได้เลยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดว่ามีเหตุการณ์ไหนอีกบ้างที่พระโมคคัลลานะได้แสดงฤทธิ์ไว้ไปฟังกันครับ ย้อนกลับไปในสมัยพุทธกาลได้มีเหตุการณ์หนึ่งเกิดขึ้น เป็นเหตุการณ์ที่พระโมคคัลลานะคิดจะใช้มือของท่านพลิกแผ่นดินเลยนะครับ เรื่องนั้นก็มีอยู่ว่าในตอนนั้นพระพุทธเจ้าและพระภิกษุห้าร้อยรูปได้จำพรรษาอยู่ที่เมืองเวรัญชา และในตอนนั้นที่เมืองเวรัญชาก็ได้เกิดทุพภิกขภัย คือมีอาหารในเมืองน้อย คนในเมืองหาเลี้ยงชีพอย่างฝืดเคือง มีกระดูกคนตายเกลื่อนไปหมด ทำให้ภิกษุนั้นบิณฑบาตได้อย่างลำบาก พระโมคคัลลานะก็เลยทูลขอพระพุทธเจ้าว่า พื้นเบื้องล่างแห่งแผ่นดินผืนใหญ่นี้นั้นสมบูรณ์ มีรสอันโอชา เหมือนน้ำผึ้งที่ไม่มีตัวอ่อน ขอให้พระพุทธเจ้าอนุญาตให้ข้าพเจ้าพลิกแผ่นดิน เพื่อภิกษุทั้งหลายจะได้ฉันง้วนดินพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามกับพระโมคคัลลานะว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ถ้าเธอพลิกแผ่นดิน แล้วสัตว์ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินเล่า เธอจะทำอย่างไรกับสัตว์เหล่านั้น พระโมคคัลลานะก็บอกว่าข้าพระพุทธเจ้าจะเนรมิตฝ่ามือข้างหนึ่งให้เป็นแผ่นดินใหญ่ แล้วให้สัตว์ที่อาศัยอยู่ในแผ่นดินนั้นไปอยู่ในฝ่ามือของข้าพเจ้า แล้วข้าพเจ้าก็จะพลิกแผ่นดินด้วยมืออีกข้างหนึ่ง พระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็บอกกับพระโมคคัลลานะว่า อย่าเลย โมคคัลลานะ เธออย่าพอใจกับการพลิกแผ่นดินครั้งนี้เลย เพราะสัตว์ทั้งหลายจะพึงได้รับผลตรงกันข้าม พอได้ฟังเช่นนั้น พระโมคคัลลานะก็ทูลขอพระพุทธเจ้าอีกว่า นั้นก็ขอให้ภิกษุทั้งหมดไปบิณฑบาตที่อุตรกูรุทวีปพระพุทธเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามกับพระโมคคัลลานะว่า แล้วถ้าภิกษุผู้นั้นไม่มีฤทธิ์เล่า ไม่สามารถไปอุตรกูรุทวีปได้แบบเธอ เธอจะทำอย่างไร พระโมคคัลลานะก็ตอบไปว่า ข้าพเจ้าก็จะพาภิกษุเหล่านั้นไปด้วยพระพุทธเจ้าค่ะ ก็คือการจะไปอุตรกูรุทวีปนั้นต้องใช้ฤทธิ์ไปอย่างเดียวนะครับ เพราะอุตรกูรุทวีปไม่ได้อยู่ในโลกของเรา แต่จะอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งที่อยู่ไกลมากๆ ต้องใช้ฤทธิ์เท่านั้นถึงจะสามารถไปถึงได้ แต่สุดท้ายพระพุทธเจ้าก็ไม่อนุญาตให้พระโมคคัลลานะพาภิกษุไปบิณฑบาตที่อุตรกูรุทวีปนะครับ ก็การที่พระพุทธเจ้าห้ามเช่นนี้ ก็คงมีเหตุผลอยู่แหละครับ เพราะพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้มีสัพพัญญูรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง ก็คงจะเห็นแล้วแหละครับว่าการทำเช่นนั้นน่าจะเกิดผลเสียมากกว่าเกิดประโยชน์ ก็เลยไม่อนุญาตให้พระโมคคัลลานะทำอย่างนั้น ถึงครั้งนี้พระโมคคัลลานะจะถูกพระพุทธเจ้าห้ามไว้ ไม่ได้ใช้ฤทธิ์ของตนนั้นทำอย่างที่กล่าวมาข้างต้น แต่ถ้าพระโมคคัลลานะคิดจะทำจริงๆ ยังไงก็ทำได้แน่นอนครับ เห็นไหมครับว่าพระโมคคัลลานะนั้นมีฤทธิ์เยอะขนาดไหน ถึงคิดจะใช้ฝ่ามือของตนเองพลิกแผ่นดินขึ้นมาเลย แล้วก็มีอีกเหตุการณ์คือ ตอนที่พระโมคคัลลานะเขย่าปราสาทมิคละมารดา หรือปราสาทของนางวิสาขาด้วยหัวนิ้วโป้งเท้า เพื่อให้ภิกษุที่ชอบอวดตัวเอง ปากกล้า ชอบพูดจาอื้อฉาว ให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความสลดสังเวช เรื่องนั้นก็มีอยู่ว่า ในสมัยหนึ่งพระพุทธเจ้าประทับอยู่ที่ปราสาทมิคละมารดา ใกล้กับพระนครสาวัตถี และในขณะนั้นได้มีภิกษุหลายรูปอยู่ภายใต้ปราสาทมิคละมารดา ภิกษุเหล่านั้นเป็นผู้ฟุ้งซ่าน อวดตัว มีจิตกวัดแกว่ง ปากกล้า ชอบพูดจาอื้อฉาว ลืมสติ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีความคิดที่จะสึกอยู่ตลอด พระพุทธเจ้าก็ได้เรียกพระโมคคัลลานะแล้วบอกกับพระโมคคัลลานะว่า ดูก่อนโมคคัลลานะ ภายใต้ปราสาทมิคละมารดา มีภิกษุหลายรูป เป็นผู้ฟุ้งซ่าน อวดตัว มีจิตกวัดแกว่ง ปากกล้า ชอบพูดจาอื้อฉาว ลืมสติ มีจิตไม่ตั้งมั่น มีความคิดที่จะสึกอยู่ตลอด โมคคัลลานะ เธอจงไปทำให้ภิกษุเหล่านั้นเกิดความสลดสังเวชเถิด พระโมคคัลลานะก็ทูลรับคำพระดำรัสของพระพุทธเจ้า แล้วก็ได้ไปแสดงฤทธิ์ด้วยการทำให้ปราสาทมิคละมารดาสะเทือนสะท้านหวั่นไหวด้วยนิ้วหัวแม่เท้า เรื่องการเขย่าปราสาทพระโมคคัลลานะก็เคยเขย่าเวชยันต์ปราสาทของท้าวสักกะหรือพระอินทร์มาแล้วนะครับ โดยการใช้หัวแม่เท้ากดไปที่เวชยันต์ปราสาทของพระอินทร์ แล้วเวชยันต์ปราสาทก็เกิดการสะเทือนสะท้านหวั่นไหว เรื่องนี้ผมก็เคยทำคลิปไว้แล้วนะครับ ไว้ไปฟังกันได้ในคลิปเก่าๆของผม เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ แล้วหลังจากนั้นภิกษุเหล่านั้นก็เกิดความสลดใจขนพองสยองเกล้า แล้วก็พูดกันว่า น่าอัศจรรย์ใจหนอ ลมก็ไม่มี และปราสาทนี้ก็มีรากลึกฝังไว้อย่างดีแล้ว คงจะโยกคลอนเป็นไปไม่ได้ ถ้าเมื่อเป็นเช่นนั้น คงจะมีอะไรสักอย่างหนึ่งที่ทำให้ปราสาทนี้สะเทือนสะท้านหวั่นไหวได้ จากนั้นพระพุทธเจ้าก็เสด็จไปหาภิกษุเหล่านั้น แล้วบอกกับภิกษุเหล่านั้นว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย พระโมคคัลลานะประสงค์จะให้เธอทั้งหลายเกิดความสังเวช จึงทำปราสาทมิคละมันดาให้สะเทือนสะท้านหวั่นไหวด้วยหัวแม่เท้า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย เหตุที่พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มีอานุภาพมากอย่างนี้ ก็เพราะพระโมคคัลลานะได้เจริญอิทธิบาทสี่ไว้เป็นอย่างดีแล้ว อิทธิบาทสี่จะประกอบด้วย ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา ฉันทะหมายถึงความรัก ความพอใจในสิ่งที่มีอยู่ หรือสิ่งที่ทำ วิริยะหมายถึงความพากเพียร ความขยันอย่างต่อเนื่อง จิตตะหมายถึงความเอาใจใส่ มุ่งมั่น และรับผิดชอบในสิ่งนั้นๆ วิมังสาหมายถึงความตระหนัก ไตร่ตรองถึงเหตุและผลด้วยปัญญา เหตุนี้แหละจึงทำให้พระโมคคัลลานะมีฤทธิ์มีอานุภาพมากขนาดนี้ และก็ยังมีอีกเหตุการณ์นะครับ คือตอนที่พระพุทธเจ้าจะแสดงยมกปาฏิหาริย์เพื่อปราบพวกเดรัจฉี ก็คือนักบวชนอกศาสนาที่จ้องจะมาทำลายศาสนาพุทธ ในตอนนั้นพระโมคคัลลานะก็ขออาสาทำปาฏิหาริย์แทนพระพุทธเจ้าเอง เพื่อที่จะหวังว่าเมื่อพวกเดรัจฉีเห็นปาฏิหาริย์ของตนเองแล้ว ก็จะได้รู้ว่า ขนาดสาวกของพระพุทธเจ้ายังขนาดนี้ แล้วพระพุทธเจ้าจะขนาดไหน ถ้าใครอยากฟังคลิปเต็มๆ เรื่องพระพุทธเจ้าแสดงยมกปาฏิหาริย์ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับ ตอนที่พระโมคคัลลานะอาสาขอทำปาฏิหาริย์เอง พระพุทธเจ้าก็ถามกับพระโมคคัลลานะว่า เธอจะทำอย่างไร โมคคัลลานะ ข้าพระองค์จะวางเขาชื่อเขาสิเนรุไว้ในระหว่างฟัน แล้วเคี้ยวกินภูเขานั้นดุจพืชเมล็ดผักกาดพระเจ้าค่ะ พระพุทธเจ้าก็ถามอีกว่า แล้วเธอจะทำอะไรอย่างอื่นอีก พระโมคคัลลานะก็ตอบว่า ข้าพระองค์จะม้วนแผ่นดินใหญ่นี้ดุจเสื่อ แล้วหนีบไว้ในระหว่างนิ้วมือ พระพุทธเจ้าก็ถามอีกว่า แล้วเธอจะทำอะไรอย่างอื่นอีก ข้าพระองค์จะหมุนแผ่นดินใหญ่ให้เป็นเหมือนแป้นหมุนภาชนะดินของช่างหม้อ แล้วให้มหาชนเคี้ยวกินโอชะแผ่นดิน พระพุทธเจ้าก็ถามอีกว่า แล้วเธอจะทำอะไรอย่างอื่นอีก ข้าพระองค์จะทำแผ่นดินไว้ในมือเบื้องซ้าย แล้ววางสัตว์เหล่านี้ไว้ในทวีปอื่นด้วยมือเบื้องขวา แล้วเธอจะทำอะไรอย่างอื่นอีก โมคคัลลานะ ข้าพระองค์จะทำเขาสิเนรุให้เป็นด้ามล่ม ยกแผ่นดินใหญ่ขึ้นวางไว้บนภูเขาสิเนรุ เอามือข้างหนึ่งถือไว้ คล้ายภิกษุมีร่มในมือ จงกรมไปในอากาศ พระพุทธเจ้าก็กล่าวว่า เราทราบถึงอานุภาพของเธอ โมคคัลลานะ แต่เราไม่อนุญาตให้เธอทำเช่นนั้น เพราะการทำปาฏิหาริย์ครั้งนี้ เราจะเป็นคนทำเอง และเหตุการณ์ครั้งนี้พระโมคคัลลานะก็ไม่ได้แสดงฤทธิปาฏิหาริย์นะครับ เพราะถูกพระพุทธเจ้าห้ามไว้ แต่เราก็ทราบถึงฤทธิ์ของพระโมคคัลลานะกันแล้วนะครับ ว่ามีมากขนาดไหน แล้วก็ยังมีพระอีกรูปหนึ่งนะครับ ที่ผมจะขอพูดถึงก็คือพระสังกัจจายนะ หรือพระสังกัจจายที่เรารู้จักกัน คือท่านอาจจะไม่ได้แสดงฤทธิ์เหมือนพระโมคคัลลานะนะครับ แต่ท่านก็สามารถเนรมิตร่างกายของตนเองให้เป็นไปตามที่ใจปรารถนาได้ พระสังกัจจายนะที่เราเห็นอยู่ทุกๆวันนี้ ก็จะเห็นท่านเป็นพระที่อ้วนๆนะครับ แต่รูปร่างจริงๆของท่านนั้นคือบุรุษรูปงามเลยนะครับ รูปงามตั้งแต่ตอนที่ยังไม่บวช จนมาบวชเป็นสาวกของพระพุทธเจ้าแล้วก็ยังรูปงามอยู่เลย รูปงามขนาดที่ว่ามีพระภิกษุทั้งเทวดาและมนุษย์เห็นพระสังกัจจายนะเดินมาแต่ไกล ก็พากันกล่าวว่าพระบรมศาสดาของพวกเราเสด็จมาแล้ว แล้วพากันทำความเคารพกราบไหว้ ก็เพราะว่าท่านมีรูปร่างลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้านั่นเอง เลยทำให้หลายๆคนเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระพุทธเจ้า ก็ถ้าถึงกับบอกว่ามีลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้าแล้ว นั่นก็แสดงว่าพระสังกัจจายนะต้องเป็นพระที่มีรูปร่างลักษณะงดงามมากจริงๆ เพราะว่าพระพุทธเจ้าเองก็มีรูปร่างลักษณะที่งดงาม ไม่มีใครสามารถมาเสมอเหมือนได้เช่นกัน และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่พระสังกัจจายนะเนรมิตตัวเองให้เป็นพระที่มีรูปร่างอ้วน ก็เพราะว่าไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดว่าเป็นพระพุทธเจ้า และก็ยังมีอีกสาเหตุคือ ได้มีบุรุษเศรษฐีผู้หนึ่งชื่อว่าโสไรยะ ซึ่งโสไรยะผู้นี้ก็ได้แต่งงานมีลูกมีภรรยาแล้ว แล้ววันหนึ่งโสไรยะก็ได้ไปเห็นพระสังกัจจายนะที่มีรูปร่างแล้วผิวพรรณงดงาม เลยมีจิตคิดอกุศลว่า พระเถระรูปนี้สวยจริงหนอ พระเถระรูปนี้ควรมาเป็นภรรยาของเรา หรือไม่ก็ขอให้ภรรยาของเรางดงามดั่งพระเถระรูปนี้ พอมีจิตคิดอกุศลแบบนี้แล้ว อยู่ๆอวัยวะเพศชายของโสไลยะก็หายไป กลับกลายมาเป็นอวัยวะของเพศหญิงแทน และนี่ก็คือผลของการคิดอกุศลกับพระอรหันต์นะครับ นี่ก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำให้พระสังกัจจายนะเนรมิตรูปร่างของตัวเองให้เป็นพระที่มีรูปร่างอ้วน เพราะไม่อยากให้มนุษย์ที่ยังหลงอยู่กับรูปร่างให้มีจิตคิดอกุศลแบบนี้ แต่สุดท้ายโสไลยะก็ไปกราบขอขมาพระสังกัจจายนะนะครับ แล้วอวัยวะเพศชายก็กลับมาเหมือนเดิม ส่วนเหตุของการมีรูปร่างที่งดงามและละม้ายคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้าของพระสังกัจจายนะนั้น มีที่มาที่ไปนะครับ ว่าเพราะอะไรทำไมพระสังกัจจายนะถึงได้มีรูปลักษณะละม้ายคล้ายคลึงกับพระพุทธเจ้า ไว้เดี๋ยวผมจะมาเล่าในคลิปต่อๆไปนะครับ ถ้าใครอยากฟังก็ให้คอมเมนต์มานะครับ ให้ผมทราบกันหน่อยนะครับว่าอยากฟัง เพราะถ้ามีคนอยากฟังเยอะๆ ผมจะได้รีบทำเลย สำหรับวันนี้ผม MrEm ก็ขอจบเรื่องราวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไว้มาพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ